พระสมัยนี้มีเหาะได้หรือไม่ พระอาจารย์ท่านเล่าให้ฟัง ตอนนั้นมีพระนั่งด้วยกันหลายรูป หลวงตามหาบัวเป็นประธาน หลวงปู่ลีก็นั่งอยู่ด้วย หลวงปู่เจี๊ยะท่านกราบเรียนถามหลวงตาว่า พระสมัยนี้มีเหาะได้หรือไม่ ก็นั่งสนทนากัน หลวงปู่ลีท่านก็พูดว่า ผมว่าท่านจันเรียนเหาะได้ เพราะสมัยหนึ่งปฏิบัติธรรมด้วยกันบนเขา ถึงเวลาบิณฑบาตท่านจันเรียนไม่ได้เอาบาตรลงมา หมู่เพื่อนพระก็คิดว่าท่านคงทำความเพียร เพราะเป็นเรื่องปกติ คืนนั้นหลวงปู่จันเรียนจิตท่านเข้าสมาธิลึก ถอดจิตออกมาเช้าพอดี ท่านก็คิดว่าเราคงบิณฑบาตไม่ทันหมู่เพื่อน พอคิดแค่นั้นมีบันไดเกิดขึ้นข้างหน้า ข้ามเหวไปถึงหมู่บ้าน ท่านก็เดินตามบันไดนั้นไปถึงหน้าหมู่บ้านก่อนหลวงปู่ลี หลวงปู่ลีท่านว่า ทางลงบิณฑบาตนั้นมีเส้นเดียว นอกนั้นจะเป็นหุบเขาและเป็นเหว พอไปถึงหมู่บ้านไปเห็นหลวงปู่จันเรียนมาถึงก่อน หลวงปู่ลีก็ถามหลวงปู่จันเรียนว่าท่านมายังไง ผมมาทางลัด หลวงปู่จันเรียนตอบ ก็บิณฑบาตกัน พอฉันข้าวเสร็จ หลวงปู่ลีท่านไปหาหลวงปู่จันเรียนถึงที่กุฏิ ท่านก็ถามหลวงปู่จันเรียนว่าทางลัดไปตรงไหนจะได้ไปกัน เพราะอยู่มาตั้งนานก็เห็นมีอยู่เส้นเดียว หลวงปู่จันเรียนท่านก็เล่าเรื่องตั้งแต่ต้นจนจบ หลวงปู่ลีจึงว่าหลวงปู่จันเรียนเหาะได้ หลวงปู่เจี๊ยะท่านก็เดินทางไปหาหลวงปู่จันเรียนทันทีที่วัดถ้ำสหาย ท่านก็ถามหลวงปู่จันเรียน ท่านเรียนเขาว่าท่านเหาะได้จริงไหม หลวงปู่จันเรียนท่านก็พูดว่า พ่อแม่ครูอาจารย์ทำไมมาถามแบบนี้ หลวงปู่เจี๊ยะท่านก็ตื้อ เหาะให้ดูหน่อย หลวงปู่จันเรียนปฏิเสธหลายครั้ง ท่านทนรบเร้าไม่ไหว ท่านจึงกราบหลวงปู่เจี๊ยะว่า ผมจะเหาะให้อาจารย์ดู แต่มีข้อแม้ เรื่องนี้ห้ามบอกใคร ทำเลยทำเลย ผมจะดู ท่านก็ไม่ได้รับปากว่าจะบอกใคร หลวงปู่เจี๊ยะท่านว่า หลวงปู่จันเรียนเดินไปข้างหน้าท่าน ตัวท่านนั้นลอยขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงยอดหลังคากุฏิ หลวงปู่เจี๊ยะท่านก็ตกใจ ท่านก็บอกให้หลวงปู่จันเรียนลงมา เดี๋ยวคนจะเห็น ผมเชื่อแล้ว หลวงปู่เจี๊ยะท่านกลับมาวัด ท่านบอกว่าเหมือนอกจะแตกตาย ถ้าไม่เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง ท่านก็มาคิด เราไม่ได้รับปากท่านจันเรียนว่าจะไม่บอกใคร ท่านจึงเล่าให้พระอาจารย์เขียวและพระอาจารย์องค์อื่นๆฟัง ครูบากล้วยก็นั่งฟังด้วย และท่านกำชับว่าอย่าบอกใคร พระอาจารย์ท่านก็ไม่ได้รับปาก ท่านก็มาเล่าให้ลูกศิษย์ของท่านให้ฟังบ้าง